เหมือนเจ๊อ๊อดทำกับข้าวอ่ะ กระพงกะทิถึงที่
มีออยไหม มีออย
อร่อยอร่อย
ไหม อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวไปติดป้ายนะออยอร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว ยังอยู่ที่กาญจนบุรีฮะ ออกจากร้านขายปลามา เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ารีบกลับเข้ากรุงเทพเพราะว่ามีนัดกับเจ๊อ๊อด แล้วก็ชาวคณะแล้วก็คุณหมอจะไปทานข้าวกัน ตอนนี้สิบโมงห้าสิบกว่านาทีจะสิบ เออเก้าโมงห้าสิบกว่านาทีจะสิบโมง มีเวลาสองชั่วโมงนะทัน กลางวันก็คงต้องไปเที่ยงเดี๋ยว แวะซื้อกาแฟอยู่ในร้านอเมซอนที่นี่เปิดกล้องเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นฮะร้านอเมซอน ก่อนที่จะเข้าเขื่อนศรีนครินทร์ใกล้ๆกับร้านขายปลาคลิปที่แล้วบรรยากาศดีมาก นี่เมื่อกี้บรรยากาศในร้านแต่ว่า เขาลงไปชั้นล่างลงลงตรงนี้เนาะ เวลาเข้าเนี่ยมันอยู่เหมือนอยู่ชั้นชั้นระนาบเดียวกับปั๊มน้ำมันนะแต่ว่ามีทางลงไปแล้วก็ เดินลงไปตรงนี้ก็ มีวิวมาจิบกาแฟนั่งสบายๆแล้วก็ วิวแม่น้ำแม่น้ำแคว แควเปล่า น้องตรงนี้ตรงนี้แม่น้ำแควป่ะฮะอันนี้แม่น้ำแควแม่น้ำแคว มาจากเขื่อนศรีนครินทร์บรรยากาศในร้าน เนี่ย บรรยากาศของ ปั๊มปตท.แห่งนี้ก็ สบายๆฮะ เปิดกล้องเก็บภาพเดี๋ยวเรา จะไป โดยใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ก็จะ ทำเวลาได้เนาะ สองชั่วโมงน่าจะไปทันนะ อ่า ไปครับ รับกาแฟขึ้นรถ
ก็กลายเป็น ไม่ได้
มอเตอร์ไซค์แล้วก็นักเดินทางนักท่องเที่ยวก็เริ่ม ลงมาจากเขาลงมาจากที่พัก
ยายเอ้ยเปิดประตูใหญ่ไม่ได้จะดู
เราออกจากนี่ เก้าโมงห้าสิบห้าฮะ เราต้องถึงกทมประมาณเที่ยงเนาะ อ่า
ได้อยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เดินทางฮะจากกาญจนบุรี
ค่ะพี่ด้วยอ่ะขอบคุณครับ
โอ้มอไซค์มาเป็น ขบวนเลยเดี๋ยวเข้าปั๊ม ดูซ้ายให้หน่อย
ไม่มี
โดแกแหลกแล้ว
แกอะไรอะไรอะไรไปแย่งแหวนจะด้วยของหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาเขาก็จะพูดว่าซื้อมาแล้วไม่กินก็เอาคำพูดเรามาพูดอีก บอกให้ซื้อกาแฟเค้กโลกาแฟ เสร็จคุณแม่เลยคันนี้ นะครับ คุณติดแต่ชัด ตรงนี้เขาจองไว้ให้เราแล้ว ทางขึ้น เดี๋ยวหาที่จอด เรามาถึงในเวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีฮะ
ในรถของ
เจ้อ๊อดคุณหมอ มาถึงเรียบร้อยแล้ว จะหาที่จอดครับ
ยกของเยอะๆกัน
ต่างต่างคนต่างมีของฝาก ที่ที่มาช้านี่เพราะว่าเลยขับเลยขึ้นไปบนเขื่อน ไปไปเอาปลาเขื่อน
อ๋อ อ๋อค่ะโอ้แถวนั้นแถวนั้นจะเยอะแล้วก็
ให้เขามีเจ้าประจำ เป็นปลาคังฮะ
จริงตรงนั้นเนี่ยได้ไปพักแถวแถวไหนไหมคะ
ไปพักตรงตรงเอ่อเอราวัณนะฮะ
เอราวัณพอดีที่นั่นน่ะก็จะมีคุณคุณแม่บุญธรรมมั้งของคุณหมอ
ตรงใกล้ๆครับ ฮะฮะ
ชื่อว่า เอ่อพรไพลินรีสอร์ท
อ่ะผ่านอยู่ เอ๊ะรู้สึกเคยเคยพักด้วย
ค่ะ นะคะวันหลังถ้าไปก็เอ่อบอกเอ่ยเอ่ยนามคุณหมอเลย
เคยพักด้วย ได้ วันหลังไปด้วยกันดีกว่า
นี่ค่ะ
โอ้โห เตรียมของฝากมาเต็มรถเลย
เดี๋ยวฝากอาจารย์เพราะว่าครูตั๊กอาจจะตำ
ใช่
ตำอะไรนะ
เช่น ตำส้มตำส้มตำ
ตำ กระท้อน
กระท้อน
แต่ทีเนี้ยอาจารย์ขาเพราะว่าอันเนี้ยเขาห่อนะคะ
ฮะ
ห่อแต่ว่าบางลูกนี่ยังเขียวอยู่แล้วก็เดี๋ยว
งั้นงั้นเดี๋ยวทานข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแลกของกัน
แล้วค่อยมา ได้ค่ะ
ใช่ใช่ขอบพระคุณครับ
คุณค่ะ
แล้วก็มีมะนาวมาฝากเจ๊อ๊อดให้ทำกับข้าวด้วย
อ๋อ หนูวันนี้ก็ลืมลืมเขาเรียกอะไรตัดตัด
ครับ
ตัดใบมะกรูด
<laughs> ไปครับแดดร้อนครับ ไปครับเพื่อนๆฮะ
พอดีลูกมาแล้วก็ จะจะได้พบอาจารย์ก็เลยบอก คนไข้รอสิบเคสอยู่
อ๋อครับ
ก็เลยบอกขอขอตัวไปก่อน
อ๋อ <laughs> เข้าไปดู ข้างในกันฮะทานอะไรกันบ้างสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้มีใครบ้างโดโด้สวัสดีครับพี่ยัง <laughs> อ่ามาดูมาดูมีใครบ้างมีคุณนีเหมือนเดิมเสียพล
จะแอบอาจารย์แอบอาจารย์ตัวเล็ก
จ้ะ นี่ นี่เดี๋ยว ตอนเลิก ทานข้าวเสร็จแล้วเราต้องเอาท้ายรถมาจ่อกันนะ เพราะว่าเอาปลามาฝากคุณหมอปลาเขื่อนศรีนครินทร์ปลาคังแล้วก็เอามะนาว เอามะนาวมาฝากเจ๊อ๊อดมาเป็นไร่เลย
โอ้ยใครทำอ่ะใครทำอ่ะอาจารย์
นี่ ขออนุญาตโอ้โห นี่ ปลานึ่งแจ่วของชอบเลยฮะคุณหมอ
น้ำแจ่ว <laughs> ครับ แจ่วเชิญครับ
อืม มามาจากเมืองกาญจน์ขออภัยมาช้าหน่อย
ครับครับรีบซิ่งมาเลย
<laughs> ฮะ นี่ เจ๊อ๊อดเมื่อเมื่อไม่กี่วันเองเราเราเพิ่งมาเรานั่งอยู่โต๊ะนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่เคย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมบ้าง
เปลี่ยน
อ๋อสาขานี้เหรอ
วันนี้เลยเตรียมมาสิบสองที่เลย
มาทันที <laughs> ก็มี คุณเจี๊ยบ มาไม่ได้ใช่ไหมเห็นโทรเห็นโทรไปถามโทรไป
อ๋อพี่เจี๊ยบมาไม่ได้
ฮะ ครับ อืม
หน่อยก็ไม่ได้มา
ฮะ
ครับยังอยู่เชียงใหม่
อืม เขาไปเชียงใหม่ตั้งแต่วันพฤหัสเห็นบอกใช่
ครับ
อืม อ่าพี่โรทานเลยครับ คุณตั๊กเมื่อกี้แอบไปดูท้ายรถคุณหมอ มีกระท้อนมาลูกเบ้อเร่อเลยนะ
เหรอ
เตรียมเมนูตำกระท้อนนะ
สวนสวน
ตำกระท้อนนะคุณหมอไม่ทานไหมคะ
ตำกระท้อน
อ๋อนะครับ
กระท้อนภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะ บักต้องบักต้อง เหมือนเดิม <laughs> มีของมา โอ้จะทานกันหมดมาเนี่ย
ไม่มีน้ำหนักเลยนะ
อืม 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 อืม
คุณตั้งข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำดีครับ
นี่ได้แล้วครับมีมีนี่
ข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำดีครับ
มีนี่ไงมีอันนี้ ได้แล้วครับผมได้แล้ว
หมอพูดอะไรนะเมื่อเมื่อเช้า
ข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำดีครับ
อ๋อข้าวเหนียวดำสั่งแล้วค่ะ
สั่งแล้วนะครับ
อืม โดเขาจะมีถ้ามีเสียงเด็ก เขาก็จะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบจะจะ ก็จะหงุดหงิด
ก็ถือยาก
คือ คือเขาขอบคุณครับ
คือ
คือเขาเหมือนเหมือนเหมือนคน
แต่จะไม่โวยวายไม่อะไร
ไม่โวยวายเขาเหมือนคนที่บริสุทธิ์นะฮะอย่างเราเนี่ย บางทีเราเรามีเสียงอะไรแต่เราก็ไม่ได้แสดงอาการ
อืม
แต่เขาเขาจะแสดง จริงๆพวกเราก็รำคาญอ่ะ แต่เราคนปกติเราเราเราก็
เรารับไว้
แต่เขาเนี่ย
เออเรากัดฟัน
จะรักจะชอบจะไม่พอใจอะไรเขาจะแสดงออก
ตรงไปตรงมาเลย
ทานก็ทานไม่อร่อยก็ไม่อร่อยอะไรอย่างนี้เลย ครับ พอพอได้ของถูกใจก็จะยิ้มก็จะเห็นกัน
เออ
แล้วเมนูข้าวผัดอ่าข้าวผัดกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่ดูให้คุณแม่ดูแลโอ้เยอะเกินนะครับเนี่ยคุณตักตักแบ่งให้พี่โดโด้
อ่าเพราะฝั่งฝั่งนี้เรียบร้อยไปหมดแล้วครับอาจารย์หมดไปแล้วถาดหนึ่งแล้ว
อ๋อฮะครับ
อิ่มแล้วนะ
ผมผมก็นึกว่านัดทานข้าวกลางวันก็กะว่าเราถึงเที่ยง
ครับ อ่า
<laughs> แต่ที่แท้เจ๊อ๊อดบอกว่าสิบเอ็ดโมงมาถึงกันแล้ว
ครับครับ
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรฮะผมผมทานมาตลอดทางแล้ว
นี่ถ้าไม่หมดไม่ให้กลับนะครับ
<laughs> ตอน
ก็บอกไม่หมดไม่ให้กลับ
อ่า
สงสัยยังไม่ได้กลับละสี่ทุ่มวันเนี้ย คนคนเป็น YouTube อย่างผมนะ
ครับ
ทานผ่านกล้องฮะ
อ๋อฮะ
<laughs> ทานผ่านกล้อง
ทานผ่านกล้อง
ใช่อืม หอมมากเลยข้าวผัดข้าวผัดกุ้งนะ
ข้าวผัดกุ้งครับ
ข้าวผัดกุ้ง อืมส่วนเมนูอันนี้อันนี้เมื่อคืนเราก็สั่งนะแต่ไม่น่าจะอร่อยเท่านี้หรอก
นี่สั่งของโดโด้โดยตรง
เราตักตักให้พี่โดโด้เลย
อ่าของพี่โดโด้อันนี้
มามาหลายครั้งครับ
หมูห่อไอ ห่อไอติมที่มา
อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่ยังไม่เคยทาน
ครับ
เขาเรียกว่ายำสาลี
อ่า
ดอย เขาจะเป็นข้าวโพดเนาะข้าวโพดสองสี
อ่า
แล้วก็มีถั่วอร่อยมากรสชาติดีมากครับเพื่อนๆยำหรือตำเนาะ
ตำครับ
ตำตำสาลีดอย
ตำสาลีดอยครับ
รู้สึกว่าเขาจะเป็นข้าวโพดมีสองสีเหรอฮะอันนี้
ครับ
ข้าวโพดสองสี
ข้าวโพดสองสี
อืมน่าทาน
ไอ้สีแดงนี่คือสาลีดอยเนาะ
เพื่อนๆมา อ๋อสีแดงคือสาลีดอย
ครับครับ แล้วก็
มันก็คือข้าวโพดพันธุ์ที่ปลูกอยู่บนดอย
อยู่บนดอย
อืมสาลีดอยใช่ไหม
สาลีดอย อ๋อมีสาลี กับโต
ให้คุณหมอ
ครับตัว ตัวไฟเบอร์เนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอล
ตัว อ๋อ
เพราะโปรไบโอติกที่เราใส่เนี่ยมันช่วยช่วยเก็บกินช่วยเก็บกินคอเลสเตอรอลได้ด้วย
ตัวไฟเบอร์คือที่อยู่ในซอง
ที่อยู่ในซองสีเขียวนั่นแหละครับ
อืม ครับ
มีมี เอฟ ซี โทรมาแล้วเขาก็สั่งสั่งกับคุณตั๊กแล้วก็คุณตั๊กก็สั่งกับเจ๊อ๊อดเขาเขาบอกว่าเห็นคุณหมอคุยแล้วโอ้ถูกใจเลยเขาบอกเนี่ยถูกใจมากเลยเขาเลยบอกว่าคุณตั๊กเป็นยังไงบ้างเออว่าดีคุณตั๊กทานแล้วก็โอเคนะอาจารย์ทานก็โอเคถ้าคุณตั๊กกับอาจารย์ทานเนี่ย
ครับ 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 ครับ
จะ
รับประกันได้เขาบอก
ขออนุญาตใช้มือ
อ๋อครับ
ค่ะเขาก็บอกค่ะเขาบอกว่าดี
กินไก่ไม่ใช้มือแล้วไม่อร่อย
อ่า
มากๆเลย
ครับทุก
ผลตอบรับ
จะมี
ทุกวันนี้เราทานแบบอย่างเงี้ย
ฮะ
เราก็ต้องมีอะไรกันกันไว้อย่างนั้นนะ
ค่ะ
จะมาเอาแบบฝรั่งที่ว่าทานจานเก้านิ้วผักครึ่งหนึ่งเนื้อไม่ติดมันครึ่งหนึ่งนั่นหนึ่งในสี่แล้วแป้งไม่ขัดสีหนึ่งในสี่มันทำไม่ได้ไง ก็เลยจำเป็นจะต้องทำกันอย่างนั้นเอามาดักไว้ก่อน
เพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องเพิ่งมาถามคุณหมอชัดๆก่อน
ครับ
ตัวตัวกล่องที่ผมโชว์อยู่เนี่ย มีกล่องนี้ก็คือที่เป็นแคปซูล
ครับ
ที่เป็นแคปซูลนี่สามารถทานได้วันละสองเม็ด
ทานหนึ่งแคปซูลเช้าหนึ่งแคปซูลเย็น
ตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นสมุนไพร
อ่าเป็นสารสกัดธรรมชาติ
ตั๊กโชคดีที่ไม่
นะ
หมดเลย
เป็นอะไร
คุณหมอคุณหมอสรุปว่าตัวนี้อ่ามันจะช่วยอะไรได้บ้างนะ
ไม่ไม่มีน้ำตาล
อ่าคุณสมบัติของเขามีเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็
ครับ
ต่อมลูกลดบวมต่อมลูกหมาก
เอ่อไม่ต้องทานยา
แล้วก็ลดอาการของต่อมลูกหมากหมดเลย
ครับ
อ่าเกี่ยวกับเส้นผม
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราขอบคุณ
ทั้งเพศหญิงเพศชายใช้ได้หมดเลย
อาจารย์ต้อยกับลูกอาพี่โชคครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือยังเป็น
ขอบคุณครับ ครับ
anti aging
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ
ก็คือชะลอวัย
ก่อนครับ
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันจะป้องกันเขาเรียกว่า เวลาพวกเราสูงอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
การเผาผลาญแย่ลงอะไรแย่ลง อ่า อันหนึ่งก็คือจากตัว
ไป
zombie cell เคยได้ยินคำว่า
ครับ
zombie cell ไหม
เคยเคยเคย
เป็นเซลล์ที่เมื่อถึงอายุหนึ่งแล้วเสื่อมแล้วแต่ไม่ถูกทำลายไป
ครับ
เซลล์พวกนี้จะสร้างสารก่อการอักเสบออกมาทำให้อักเสบเรื้อรัง
ครับ
แล้วสร้างสารก่อให้เกิดการแบ่งตัวของเซลล์ผิดปกติ
ฮะ
และทำให้ต่อมลูกหมากโตก็ได้
อืม
ก็คือพอมันสร้างสารก่อการอักเสบออกมาข้างๆเนี่ยมันจะไปทำลายเซลล์ข้างๆที่ดีๆด้วย
ครับ ครับ
เซลล์ข้างๆที่ดีๆเนี่ย ถ้าหากว่าไม่สามารถถูกทำลายไปโดยกระบวนการปกติของร่างกายมันก็ยิ่งทำให้เกิดซอมบี้เซลล์เยอะไปหมด
ฮะ
พวกนี้จะทำให้เกิดความชรา
ครับ
แล้ว ยังไม่พอนะครับพวกนี้มันยังทำให้เกิดส่วนหนึ่งก็คือทำให้ส่วนที่เป็นส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ
ฮะ
ที่เขาเรียกว่าเทโลเมียร์
ครับ
หดสั้นลง สั้นลงนั่นหมายถึงว่าเราก็จะเข้าสู่ความเสื่อม อายุเราก็จะสั้นลง
ครับ
เหมือนกันครับเพราะฉะนั้น ก็เลยหาคุณสมบัติของสารสกัดต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมาชะลอ
ครับ
การหดสั้นลงของเทโลเมียร์
ก็
และสามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ด้วย
ไม่มาด้วยเหรอคะ
ครับ
อันนี้เป็นคุณสมบัติของสารที่เราใส่เข้าไป
อ๋อ ไปแล้ว
ฮะ
นะครับ
ตอนนี้
เพราะฉะนั้นยังใช้เป็น anti aging ได้ด้วยน่าจะน่าจะจะอ่อนเยาว์กว่าเดิม
อีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องที่เป็นซองที่เป็นที่เป็น
ครับ
เอ่อเอาไปชงกับน้ำ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็น
อันนี้สรรพคุณของคุณสมบัติของสารที่เราใส่เนี่ย
สรรพคุณ
เราเลือกใช้โปรไบโอติกที่ทนกรดทนด่างทนความร้อน
หล่อ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่ต้องไปหุ้มอะไรละ
แน่ เพราะคุณพ่อคุณแม่หล่อทุกคน
ทานมันสามารถผ่านจากกระเพาะลำไส้ลงไปสู่ลำไส้ใหญ่หมดฤทธิ์ได้
อืมชงกับน้ำก็เลย
ครับ
ดื่มง่าย
อ่าออกแบบมาสำหรับคนท้องผูก
ครับ
คนท้องผูกเนี่ยเราเราไม่มีเราไม่ใช้ยาระบายอะไรเลย
ฮะ
แต่เราจะใช้ตัวโปรไบโอติกที่ชื่อว่า เอช เอ็น ศูนย์ หนึ่ง เก้า เนี่ยไปทำให้ลำไส้ใหญ่เราบีบตัวได้ดีขึ้น
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นระยะทางที่กากอาหารจากลำไส้ใหญ่จะสู่ทวารหนักเนี่ยมันก็จะสั้นลง
ครับ
นั่นคือว่าเราก็จะไม่ท้องผูก
อืม
ก็คือเราใช้โปรไบโอติก สายพันธุ์จำเพาะตัวนี้เลย
มันแสดงว่าผมมากินกาแฟทุกวันบางครั้งรู้รู้ตัวเองเลยว่าก็จะก็จะบางเอ่อวันสองวันก็จะค่อนข้างจะท้องผูก
ครับครับก็ทานตัวนี้ได้เลยครับ
ทานตัวนี้เข้าไปฮะ
อ่ามันไม่ใช่สรรพคุณไม่ได้ไปช่วยการระบายแต่ไปช่วยทำให้ลำไส้บีบตัวได้สมบูรณ์ขึ้นไวขึ้น
อืมครับ
ครับแล้วก็อันต่อมาก็คือว่าเราต้องการเสริมสร้างภูมิต้านทานใน
ฮะ
เธออะไร
ปัจจุบันเนี่ยทั้งเชื้อโควิดทั้งเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรเงี้ย
ครับ
ร่างกายชราลงเสื่อมลงภูมิต้านทานพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านเซลล์หรือด้านน้ำหรือ เอ็น เค เซลล์ก็จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อมะเร็งได้ไม่ดี นั้นเราก็จะใช้โปรไบโอติกที่เราใส่เข้าไปเนี่ยส่งเสริมให้ภูมิต้านทานเรากลับมาดีเหมือนเดิม
กินกินเป็นประจำทั้งทั้งสองตัวนะกินเป็นประจำกินไปเป็นเรื่อยๆได้
ครับกินไปเรื่อยๆครับ
กินไปเรื่อยๆได้
อ่าเพราะว่าเรา อ่าพรีไบโอติกที่เราใส่เนี่ยมันจะรอแล้วก็ตัว อ่าผงกระบองเพชรที่เราใส่เนี่ยจะรอจับไขมัน
ครับ
พรีไบโอติกที่เราใส่ลงไปจะรอจับน้ำตาล
ฮะ
มันจะชะลอการดูดซึมและก็ลดการดูดซึมของน้ำตาลและไขมันและคอเลสเตอรอลเป็นสิ่งที่พวกเรากลัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการเอาไว้ระดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ อืม สมมติว่าคนที่เป็นเบาหวานอ่ะเรา
ครับ
อ่าสมมติว่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูง
อ๋อเป็นเบาหวาน
มีการเป็นเบาหวานกันขึ้นใช้ได้กับสองตัวนี้ใช้ได้
ครับใช้ได้ใช้ได้โดยเฉพาะถ้าเรา
ไม่มีปัญหากับการกินควบไปกับยาเบาหวาน
ได้เลยครับมันไม่ดูดซึมยาเบาหวานแต่มันจะดูดซึมน้ำตาลจะดูดซึมไขมันดูดซึมคอเลสเตอรอลหรือไม่ก็ทำให้ดูดซึมช้าลง
ครับ
น้ำตาลในเลือดก็จะไม่พุ่งพุ่งปี๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ย
อื
ถ้าพุ่งปี๊ดมันไม่ดีเพราะว่าอินซูลินเราทำงานไม่ทันก็จะมีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นพอน้ำตาลเลือดสูงขึ้นก็จะทำให้หลอดเลือดอักเสบ
ม
เนี่ยครับ
แต่นั่นก็คือการควบคุมอาหารที่ที่เรารักษากับหมอนี่ก็ต้องทำทำไปตามปกติ
ทำด้วยทำด้วยครับแล้วก็คุมอาหารด้วย
ไม่ ไม่ใช่แบบไปกินยานี้ปุ๊บเอาแล้วฉันสบายเลยจะ
ไม่ได้เลยครับต้องใช้ร่วมกันต้องเสริมเข้ามาด้วยกัน
ใช้ร่วมกันเสริมด้วยกันอันนี้ก็จะทำให้ให้ให้ดีขึ้น
ครับ ครับนอกจากนี้แล้วมันยังเพิ่มการเผาผลาญด้วยนะครับพอเราอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยทั้งตัวพิสดี
ทำให้ดีขึ้น ฮะ ครับ
ที่เป็นเป็นแคปซูลกับตัวที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยจะช่วยกันทำให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันกับน้ำตาลดีขึ้น
ครับ
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นเอ่อก็ตอบคำถามนะเพื่อนๆบางทีถามเจ๊อ๊อดบ้างถามผมบ้างเนี่ย เราเราเราไม่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ ผิดผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้เลยมานั่งข้างคุณหมอเลยคุยกันเลยแต่เกิด
ครับนอกจากนี้อาจารย์
ฮะ
ผมยังสำหรับเหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ว่าต้องอั้นปัสสาวะบ่อยเวลาเจอห้องส้วมที่ไม่
พี่เจี๊ยบไง
ใช่ใช่ใช่
สมปรารถนาเนี่ยก็จะอั้นปัสสาวะ
พี่เจี๊ยบเป็น
ใช่
เป็นท่อ
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของเราเนี่ย
ปัสสาวะอักเสบด้วย
อยู่ในสภาวะที่สมดุลก็คือว่าแบคทีเรียตัวที่ดีๆเนี่ยจะรอจัดการแบคทีเรียที่ไม่ดี
อืม
ทำให้กระเพาะปัสสาวะกับทางเดินปัสสาวะของเพศหญิง ไม่ไม่ ไม่เสี่ยงต่อการอักเสบอีกต่อไป
อ่า
ต้องบอก
เพราะการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมาจากในอุจจาระของตัวเราเองนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ อั้นปัสสาวะปุ๊บมันต้องมีเวลาเข้าไปในท่อปัสสาวะและทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะได้
โดยเฉพาะพอสูงวัยขึ้น
สูงวัยขึ้น
ก็ก็ก็จะง่ายต่อการอักเสบ
ครับ พอเยื่อบุของพวกเราเสื่อมลง
ฮะ
นะ แล้วสุดท้ายนี่ก็คือว่าเขายังมี
ยังไม่สแกน
ต้านการอักเสบ
เป็นยังไง
แล้วก็ยัง ยังมีในงานวิจัยว่าสามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งในลำไส้ได้ด้วย
อันนี้อาจารย์บอกไม่ได้
ครับครับแต่อยู่ในระยะการศึกษานะครับแต่เอามาใส่เข้าไปก่อน
ใช่ ฮะฮะเพราะฉะนั้นมัน
นะครับ
อ่าเพื่อนๆที่ถามมานะ ตอนนี้ ติดต่อเจ๊อ๊อดเลยครับ ง่ายง่ายต่อการหาโทรหาเจ๊อ๊อดหรือว่าเอ่อต้องการจะ สนใจผลิตภัณฑ์ของคุณหมอสรุตเนี่ยก็คุยกับเจ๊อ๊อดได้เพราะว่าบางคนก็มาซื้อกับข้าวเจ๊อ๊อดหรือหรือจะให้ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยเจ๊อ๊อดก็ก็สามารถทำได้
ดีส่งให้ฟรีด้วยนะ
ส่งให้ฟรีด้วยเหรอนี่อ่ะยืนยันเจ๊อ๊อด
อ๋อ
เจ๊อ๊อดยืนยันส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ
อ่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่ต้องการผลิตภัณฑ์ของหมอ รับรองนี่ผลออกมาชัวร์นี่ดูนี่
เออเออเมื่อคืนมีคอมเมนต์ เฮ้ยผมเจ๊อ๊อดขึ้นขึ้นเยอะขึ้น จริงด้วย
ไม่ได้ใส่วิกนะเนี่ยไม่ได้ใส่วิกนะ
อาจารย์สังเกตดูหน้าหน้าใสขึ้นไหมครับหน้าย่นน้อยลงหมดเลย
ใช่ ใช่ ใสหน้าใสขึ้นหน้าใสขึ้นเป็นสาวขึ้นมาอีกหน่อย
ครับเนี่ยนะผลจากการทานคอหนาฟิสดีกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยตัวเราเองโดยไม่ต้องทานเสริมแล้ว
อืม
ออสบอกตั้งแต่แรกบอกอาจารย์ตั้งแต่แรกบอกหมอตั้งแต่แรกถ้าไม่ออสไม่สำเร็จผลตัวเองนะออสจะไม่พูดนะ
ครับ คือคือตอนเนี้ย เขาเชื่อเจ๊อ๊อดแล้วเพราะว่าผมเอากล้องส่องเจ๊อ๊อดตอนนี้คนจะมาดูหัวผมแทนแล้วตอนเนี้ย มาดูหัวผมแทนแล้วแล้วแล้วผมมาทรงทรงผมประจำของผมมันเป็นอย่างนี้อ่ะจะมาดูหัวผมทำไมในเมื่อผมตัด
อาจารย์เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
ผมผมลองเปล่าผมเป็นคนสบายๆไงคุณหมอเพราะนั้นทรงผมประจำของผมจะเป็นทรงนี้
ครับครับ
พูดง่ายผมว่าเป็นคนผมหยิก
อ๋อ
ผมผมหยิกถ้าดูรูปผมตอนหนุ่มๆมาผมจะหัวฟู
มันหมดลูก
ครับ
แล้วแล้วพอเราเป็นครูแล้วเราไปหัวฟูอ่ะ
มันหมดนะ
เด็กมันเด็กมันก็ล้อฟูขนาดไหนถ้าไว้ผมยาวผมปากกาเสียบเข้าไปหายเข้าไป
ไม่เป็นไร
อ
เลยนะ
ื
ตอนวัยรุ่นอ่ะ
ม ครับ
หัวฟูแบบ อ่าอ่านักร้องฝรั่งตอนนั้นเป็น
ครับครับครับยุคยุคเจ็ดสิบอย่างนั้นนะ
ยกหนึ่งใช่
แต่ก็อยากให้ลองไปผมยาวดูนะคะ
ใช่ อ่างั้นเดี๋ยวตอนนี้
อยากได้เห็นเนาะ
จะมาสังเกตเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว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 ลองดูเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู
อะไรนะ
ตอนนี้เปรียบเทียบก่อน
ครูครูตั๊กใช่ คุณหมอแก่กว่าผมนะ มีคนเขาไม่เชื่อเขาบอกว่า
นะฮะ
ผมเนี่ยต้องแก่กว่าคุณหมอประมาณห้าหกปี แล้วดูทั้งสามีภรรยาดูเถอะ
อันนี้เป็นเป็นผลของการชะลอวัยนะ
ดูดิ ชะลอวัย
อ่าตัวปิสดีที่เป็นแคปซูลเนี่ยมันมีสารสกัดหลายตัวที่ที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถชะลอวัยสามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ด้วย
จากจังหวัดแพร่ก็โทรมา
สามารถเพิ่มความหล่อความสวย
ขอบคุณครับ
แล้วแล้วครูตั๊กเขาแอบมาดูผมข้างหลังผมเขาบอก
คุณหมอ
ครับ
เฮ้ยมันดำขึ้นนะเขาเขามาดู
ให้มันดำ
ดำขึ้นเขามาดูผมข้างหลังผมตอนนั้นอยู่
จริงๆมันมีสารสกัดตัวหนึ่งนะครับ อ่าที่สามารถ
ครับ
กระตุ้นการสร้างเม็ดสีของของเส้นผมได้ ครับ
สไลด์มา
ถ้าเราใช้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยถ้าที่บ้านมีผมขาวพันธุกรรมนะเรารีบใช้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อาจจะชะลอได้ ครับ
เจ๊อ๊อด เมื่อกี้บอกเบอร์โทรศัพท์ไปยังอ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกสาม
นี่
แล้วใครแบบว่าแบบอยากรู้ว่าตัวนี้ได้ผลยังไงอะไรอ้าวหมอหมอแนะนำแล้วนะว่าดียังไงเพราะไม่มีความรู้แต่ทานแล้วเป็นอย่างนี้โอเคออสก็เชื่อ
อ่า
เชื่อในคำพูดของหมอว่าเออจริง
หรือบางคนน่ะมีความแบบอยากรู้อะไรมากเนี่ยสมมติว่าเขาเขาเขาอยากไปพบคุณหมอ
ครับ
เกิด
หมอไม่ค่อยมีเวลา
ครับยินดีครับ
แต่คุณหมอไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
ใช่หมอก็รักษาคนไข้ตลอดหมอไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของหมอโทรมาเบอร์ออสเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ ใช่
อ่า
ออสจัดการให้ส่งให้ฟรี
อ่าเบอร์นี้อ่าเป็นตัววิ่งอยู่นี่
บริการฟรี
ใช่
สำหรับ เอฟ ซี นะถ้าไม่ใช่ เอฟ
ใช่
ซี ก็ไปซื้อ
ใช่
ก็เป็นตัวช่วยเสริมนะครับแต่ว่าการปฏิบัติตัวของแต่ละวันอ่าอาหารการการกินไม่ทานมากเกินไปพักผ่อนเพียง
ฮะฮะ
บอกดูนะเนี่ยบริการมาตลอดเลยนะอยู่ไกลๆนะ
พอ ลดความเครียด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อาจารย์ต้อยวันนั้น
อันที่ใช้เนี่ยเป็นการเสริมเข้าไปเท่านั้นเอง
แม่
คำถามสุดท้ายมีคนสนใจแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาแต่ผมตอบไปแล้วล่ะเขา
ออสเตรเลีย
ครับ
ถามมาว่ามีอย.ไหมทำถูกต้องไหมผลิตภัณฑ์นี้ถูกต้องไหม
ครับ อาจารย์ต้อยผลิตภัณฑ์มีอย.ไหมครับ
มีคอมเมนต์ถามมา
อย
อ่า
มีอยเรียบร้อยเลยค่ะ จะอยู่ที่ข้างกล่องนะคะ
ครับ
จะมี
อืมใช่ทำถูกต้อง
ค่ะแล้วก็มีฮาลาล
อาฮาลาลด้วยใช่
ครับ ปริมาณของสารสกัดเนี่ยพยายามใส่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่อย.จะอนุญาตครับ
ครับ อ่า
เรียกว่า
โอเค
เรียกว่าใส่เครื่องเครื่องถึงเครื่องเยอะ จัดเต็มเลยค่ะ ก็เหมือนเจ๊อ๊อดทำกับข้าวอ่ะ
อ่า
กระพงกะทิถึงที่
มีอย.ไหม
<laughs> มีอย.
มีอย.
ไหม
อร่อยอร่อย
ไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไปติดป้ายนะอย.
อย.คืออร่อย
อร่อย โอเค นี่ผมจะตั้งคณะตลกให้เขาแล้วเดี๋ยวมีเจ๊หน่อยอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์ต้องคอยเก็บตังค์นะมัน
เสียดายเจ๊หน่อยไม่มาด้วยวันนี้
โอเคครับงั้นวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณ
บที่ให้ความรู้ รบกวนเวลาทานข้าวไปในตัว <laughs> อ่า
ครับดีใจที่ได้ทานด้วยกันครับ
ฮะงั้นวันนี้เราก็เรียบร้อยนะ งั้นก็พี่โดทำงานปิดคลิป เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกันอย่างสบายๆอ่ะปิดคลิปก่อน
ได้ได้ได้ไม่รบกวนโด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 ทานข้าวผัดเพิ่มครับ
พระ พระเอกของช่อง
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอ่า โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านครับบ๊ายบาย